ความใจอันเฮามีในหลายเจ้ามีไว้นำนาเจ้าจกว่าลายรองลายตังความใ้ถ่อมเยากจอใสความใ้ถ่อมเย่อจอใสความใจเฮา,า,านี่มันมีหนำเตน,นะามันมีหนำเจ้าหือมีเหยอน้องจำหลับด้รึเหมือนเจ้าหนังสีเหลียงแน,น่นอนก็นมา เหลียงแจ้งแฮางวะเหลียงจิ้งหิงวะเหลียงจ้องห้องวะเหลียงจ้างหฮางวะตู้โลคนน้นเป็นอะไรบ้างวะเออเจตีมะมาลานนั่นเจตีก็ก็ยมเลยยินหูว่าก้อยน่ะเอเดียร้องว่าเหลียงจิ้งหิงเหลียงจ้างหฮางว่านั่นไอ้น้องจ่างเคยปองว่าช่างหลาคาว่าสีซั่วไม่ออวิชาหัามคือทางว่าช่างห้าม อ๋อกันยวาน,นั่นพิสังขลาพิสังอันนั่นอ้อพิสังเขาเข้าสีดศีรษะนะเนาะความตายอันเฮามีในหลายเจ้ามีไว้นำนาเจ้าจกว่าหลายรองหลายตังความตายถ่อมเย่อเกี่ยวใสความตายถ่อมเย่อเกี่ยวใส ความาใจเฮานี่มันมีหน้ำเตะ oh, <no. S 1> มันมีหน้ำเจืงเอง่มันไปย่อหาความาใจเฮาแน่น้องอ๋อไปย่อแค่แค่ทางสองข้อก่อนอ้อมีเหรอมาจ้งมาหลับต้วทางอ้อมันแจ้งหนังสีลำน้อคำว่าลำเพชรเพชรวะลำพิษพิษวะ,ลำ,วะลำพอดพอดวะลำพืชพืชวะแน่นาบิชงัง เออเจติเอีร์กระนานเมื่อวา,าวาสิลำพุทพุทธทัดนั่นมันเป็นอย่างว่าว่าวาคนหูแหวออช้ามพิทถังว่าอย่างห้ามอ๋อก็อยู่อันนั่นมีสังอันนั้นก็กลัว่วาคนหูนั่นก็ว่า <S <S ความใจอันเฮามีใน หลายเจ้ามิไหว้นำนาเจ้าจกว่าหลายรองหลายตังความ,ามาวาใจทำเย้าจอใสความ,ามาวาใจทำเย้าจอใสกำใน,นเตยยออยู่หนอลองความใจเฮาอ๋อข้าโกนอันนะข้าถังได้ดีย่อดวะก้อยหน่าข้าขย้อนลาดลองสิกรรมทางอินกา้าพี่สาวก็จ้องลาฮะ เออ,เอมีเลยมาจำหลอดมาโดยรู้ของเข้มฮา,า,า,ามาสีก,กัมซะมาสีกัมอึดตึดกดัมอ,อัดตัดกัมอดตัดกัมเอ็ดเตัดทำมาไหนวะพี่สาวก็ไอ้น้องเข้าใจถึงยังหล่ะเพราะว่ากัมอึดตึดกัมอัดตัดแน่ข้าว่าสีช่วยไม่ออพี่สาวข้ามบวนยังล่ะแน่ นะอีสังอันนัน <laughs> ่นอ๋อมีสังปกตาสิชอบมั้งจ้ะสังพี่น้องเฮาถูกใจคลิปนี้อย่าลืมเต็กไลค์เด็กแชร์เด็กติดตามบันจำคคะ